สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นสาวชาวนานะคะ ให้ทายว่านางอยู่ไหนนั่นแน่ อยู่ศูนย์คูโบต้านะคะ ที่สาขาโชคชัยนะคะ เดี๋ยวก็คือนางจองรถให้พ่อนานแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือ รถมาถึงแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่บอกพ่อว่าจะได้รถพรุ่งนี้นะคะ ก็เลยมาดูรถก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปชมกันเลยเราจะไปดูนะคะ ก็คือนางออก ไม่ใช่สิ ออกรถให้พ่อแหละอ่าแต่ว่ารถจะได้วันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือเรานี่แล้วนะคะตัวนี้นะคะ นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ พี่เซลล์คนสวยของเรานะคะ นี่ อันนี้ก็คือรถนางใช่ไหม
ใช่ค่ะคันนี้เตรียมส่งมอบค่ะ
เตรียมส่งมอบใช่ไหมจ๊ะ อ๋อ อันนี้คือรอรอรถประมาณเดือนกว่าๆ
ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ารุ่นนี้เพิ่งเปิดตัวใหม่รอนานนิดนึงค่ะ
อ๋อรอนานนิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
มันอ่าตัวเนี้ยเบสเซ็ตประมาณเท่าไหร่จ๊ะ
ราคาตัวรถมันอยู่ที่ห้าแสนสอง
ห้าแสนสอง
ค่ะ แล้วก็ใบมีดชิ้นนี้นะคะห้าห้าหมื่นหกพันห้าร้อย
ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยนะคะ นี่ก็คือ จองแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือเตรียมส่งนะคะ แล้วก็ มาดูก่อนนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นนะคะ แต่พี่ๆทางศูนย์น่ารักมากนะคะ อันนี้คือศูนย์ ที่ไหนคะ
คูโบต้านันทพันธ์นครราชสีมา
อ่าอ่าอันนี้นะคะ ทุกคนก็สาขาโชคชัยเนาะ
ค่ะราคาโชคชัย
อันนี้ก็คือพ่อลุงรักมาก ๆนะคะ ก็คือตกเป็นทาสการตลาดคูโบต้าจนได้นะคะ ก็คือวันนั้นถ่ายคู่ก็ห้าสิบแรง แต่ที่นี่เจ้าของอยากได้สี่สิบแรงนะคะ ก็เลยจัดเลยค่ะ นี่ เอาในที่ศูนย์ในศูนย์มีอะไรบ้างจ๊ะ แบบมี
เราก็จะมีศูนย์ขายอะไร
ขายอะไร
บริการ
บริการ
ส่วนสินค้าก็จะมีเป็นโดรนเพื่อการเกษตรค่ะ
โดรนเพื่อการเกษตร อ๋อ มาพี่
อันนี้เป็นสินค้าน้องใหม่ค่ะ
สินค้าน้องใหม่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เราแกะกล่องได้ไหม
แกะดูได้
แกะดูได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
ใช้สิทธิ์ถามกล่อง
อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กสุดนะคะ เป็นรุ่น ที สิบ แต่ว่าจะสามารถบรรจุสารเคมีได้แปดลิตรค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือน้องใหม่มาเลย
ใช่ค่ะ โดรนก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่รุ่นด้วยกันค่ะ
สี่รุ่นด้วยกันเนาะ
ค่ะอันนี้จะเป็น ที สิบ มี ที ยี่สิบ ที สามสิบ แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดคือ ที สี่สิบ
สี่
ค่ะ
ปีสี่สิบ
ไม่ได้แกะ
อันนี้ยังไม่เกะเนาะ ฮะ
ออกไหม
ออกไหม ว้าว
อันนี้น้องเล็กค่ะ
น้องเล็ก น้องเล็ก ของใหม่ แล้วนอกจากจากโดรนเนี่ย เรามีอะไรบ้างครับ อ่า สินค้าในศูนย์คูโบต้าเรา
ก็จะมีรถแทรกเตอร์นะคะแต่
รถแทรกเตอร์
ค่ะแทรกเตอร์จะมีรุ่นดี เอาตรงนี้ก่อนไหมคะอันนี้จะเป็นรถไถเดินตามนะคะ
เอาตรงนี้ก่อนเลย รถไถเดินเดินตามนะคะทุกคน ตัวนี้
ใช่
ตัวนี้รู้ไหมประมาณราคาเท่าไหร่
อันนี้หนึ่งแสนค่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันประมาณนี้
อันนี้ประมาณหนึ่งแสน อืม ตอนนี้ทางทางศูนย์มีมีอ่าโปรโมชั่นอะไรไหมจ๊ะ
โปรโมชั่นจะเป็นตัวนี้เลยค่ะของรุ่น
ตัวไหนคะ
บี ค่ะ
รุ่น บี
ใช่ค่ะ รถเข้าล่องอ้อยค่ะ
รถเขาลงอ่อยนะคะทุกคน อันนี้โปรโมชั่นประมาณไหนจ๊ะ
ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ
อ๋อ ฟรีดาวน์
ก็คือสามารถเอารถไปใช้ก่อนผ่อนทีหลัง
อืม ถ้าเกิดคนสนใจนี่คือแบบ
กลางกลางมาได้เลยค่ะ
กินกลางที่เบอร์โทรไหนคะ
ศูนย์สี่สี่ค่ะ สี่เก้าหนึ่งห้าศูนย์แปดค่ะ
อืม แล้วก็มียี่ห้อไหนอีกบ้างคะ
ค่ะถัดมานะคะจากรุ่น D
จะเป็น
นะคะ
เดี๋ยว
จะเป็นรุ่น L
อ๋อ รุ่น L ตัว
ค่ะ
สี่สิบ
ค่ะ
อันนี้คือสีที่ไม่ใช่สีสมลาวาใช่ไหม
อันนี้จะเป็นรุ่นปกติค่ะ
นี่
ค่ะใช่ค่ะ
รุ่นปกติ นั่งเจอ อ่า เอฟ ซี ถามว่ารุ่นปกติแบบเก่าที่ไม่มี แซด พี มันแตกต่างกันยังไงอะ
ไม่มีอะไรนะคะ
เอ พี
เอ้ย เอสพี
เอสพี ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ตัวนี้จะมีข้างหน้า
นี่เราก็จะตามเซลล์คนสวยเราไปนะคะทุกคน
เนี่ยค่ะ จะมีแถบข้างหน้าตรงนี้
อ๋อ แถวข้างหน้า
ค่ะ แล้วก็เป็นรองรับ บี ยี่สิบ นะคะ น้ำมัน บี ยี่สิบ นะคะ แล้วก็จะมีกล่องเครื่องมือด้านหลังค่ะ
อ๋อ กล่องเครื่องมืออยู่ข้างหลัง
ใช่
คือตอนนี้ก็คือปั๊บเป็นรุ่นแบบนี้
เอ พี ปัจจุบันจะเป็นรุ่น เอ พี ทั้งหมด
เอส พี ทั้งหมดเนาะแต่ก่อนมันจะไม่มี
นี่ก็จะเป็น
เอส พี ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋ออันนี้ก็คือ
ก็จะเป็นกล่องเครื่องมือจะมีที่ชาร์จแบตรองรับการชาร์จแบตของโทรศัพท์ได้ด้วย
โอ้ ชาร์จแบตได้ด้วย
มีที่วางแก้วน้ำ
มีที่วางแก้วน้ำก็คืออ๋อ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงได้แบบ
ใช่ค่ะ
สะดวกสบาย
สำหรับรุ่น L ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสามรุ่นจะเป็น สามสิบสอง แรงนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
สามสิบสองแรง ตัวนี้
สามสิบสอง แรงม้า
สามสิบสองแรงม้า
ค่ะ แล้วก็ สี่สิบ แรงม้า
เอ้า มัน มันต่างกันยังไงอะพี่
แล้วก็ ห้าสิบ การใช้งานมันก็จะแตกต่างกันไป เพราะว่าส่วนมากถ้าถ้าเป็น แอล สามสิบสอง เนาะ ก็จะเน้นการเข้าสวนผลไม้ เพราะว่าคันมันจะเล็กกระทัดรัดกว่า
ส่วนผล
ตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
ตัดหญ้า
ใช่ แล้วก็จะมีเป็น
ก็คือใช้งานปกติ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น ห้าสิบ แรงที่ใหญ่ของรุ่น
ห้าสิบแรง
L อะค่ะ
อย่างนี้ทั้งงานไร่งานนาเลยค่ะ
ได้ทั้งงานไร่งานนาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาวันนี้เราจะมีเซลล์พิเศษสองคนนะคะ แสนสวยมากับเรานะคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นที่ใหญ่สำหรับรุ่น L ก็จะเป็น
พี่ใหญ่
ห้าสิบ แรงม้าค่ะ
อ๋อ ห้าสิบแรงม้าตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ได้ทั้งงานไร่งานนา
ตัวนี้ตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ราคาจะอยู่ที่หกแสนเอ้ย
แสนสี่
หกแสนสี่หมื่น
หกแสนสี่หมื่น แล้ว แล้วตัวสี่สิบล่ะคะ
ห้าแสนหนึ่งหมื่น
ห้าแสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
อืม แล้วตัวสามสิบสองล่ะคะ
สามสิบสองสี่แสนสองหมื่นหกพัน
สี่แสน
อ๋อ <laughs> อ่า
ราคาปรับขึ้น
ค่ะ
แล้วแบบมันมีโปรโมชั่นอะไรไหมจ๊ะเดี๋ยวนี้
ก็คือพิเศษเลยค่ะ ตอนนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะ จะมีดาวเริ่มต้นก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ถ้าเป็นรุ่น L นะคะ L สี่สิบ L ห้าสิบอะค่ะ ถ้า L สี่สิบจะดาวอยู่ที่ สามหมื่นห้าถ้าลูกค้าเก่าก็คือสามารถฟรีดาวน์ได้เลย
สามหมื่นห้าค่ะ
อ๋อ ลูกค้าเก่าคือฟรีดาวน์ได้เลย
ใช่ ใช่
อ๋อ ดีมาก
อ่ะ
มีตัวไหนพิเศษอีกไหมคะ พาชมเลย
ต่อไปก็จะเป็นรุ่น M ค่ะ พี่ใหญ่
เอ็มพี่ใหญ่ไปค่ะ
เดี๋ยวเดินตามมาด้านนี้เลยค่ะ
เดินตามพี่ๆไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพี่ๆที่ทำงานอยู่นะคะทุกคน ว้าว พี่ใหญ่
จะเป็นพี่ใหญ่ล่าสุดค่ะ
ใหญ่มาก พี่ใหญ่ล่าสุด
เอ็ม เจ็ดห้า ค่ะ
มันแตกต่างยังไงอะพี่
เปิดตัวใหม่ล่าสุดค่ะ อันนี้จะมีสามรุ่นที่เปิดตัวใหม่นะคะ
เปิดตัวใหม่อ๋อ
ก็จะมี เอ็ม เจ็ดห้า เอ็ม แปดแปด แล้วก็ เอ็ม เก้าห้า ค่ะ
แปดแปด เอ็ม แปดแปดกับ
ใช่
เอ็ม เจ็ดห้า ก็คือใหญ่มากทุกคน
ใช่ค่ะ
ว้าว
เอ็ม แปดแปด ค่ะ
เอ็ม แปดแปด ใหญ่จริง
ส่วนตัวนี้จะเป็นพี่ใหญ่อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เอ็ม เก้าแปด ที่เปิดตัวใหม่ล่าสุด
อ๋อ ใหม่ล่าสุดเลย
สามรุ่น
สามรุ่น อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะทุกคนก็คือ แล้วนอกจากรถแทรกเตอร์เรามีอะไรอีกไหมคะ
ก็จะมีเป็นรถเกี่ยวนวดข้าว รถขุดค่ะ
อ๋อ รถเกี่ยวโนดข้าว รถขูด
ใช่ แล้วก็จะรถเกี่ยวข้าวก็จะมีตั้งแบบตู้แอร์ตู้ธรรมดา
ตู้แอร์ทูธรรมดา
สามารถเกี่ยวทั้งข้าวโพดถั่วเหลืองแล้วก็ข้าวได้ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
แบบเราต้องเปลี่ยนปากไหมอะ
ก็จะเป็นเปลี่ยนหัวเกี่ยวค่ะตามรุ่นข้างเกี่ยวก็จะมีใช่ค่ะ
อ๋อเปลี่ยนหัวเกี่ยวเฉยๆ อ๋อ ก็คือแบบเกี่ยวได้ครบเลย
ใช่
โห
จบในคันเดียว
จบในคันเดียวก็คือแบบดีจริงอะไรจริง
ใช่ค่ะ
คูโบต้าแบบออกข้างเดียวคือคุ้มค่ะ แล้วก็เปลี่ยนแค่ปากเกี่ยวเนาะ
ใช่ ใช่
อืม ไปเราไปดูอีกนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
มีรถขุดค่ะ
รถขูดไปดูรถขุดนะคะทุกคน
แมคโคร แมคโครน้อย
แมคโครน้อยนะคะ
มีอยู่ด้านนู้นค่ะ
อืม แมคโครน้อยตัวนี้นะคะ โอ้ อันนี้ก็คือเตรียม คือสี่สิบ เยอะมาก
ค่ะเยอะมากสี่สิบห้าสิบพร้อมส่ง
พร้อมส่ง ใครจอง ใครอยากได้ก็คือจองปุ๊บ พอไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บส่งเลย
ส่งปั๊บเลยค่ะ
ตัวนี้คือเป็นตัวแมคโคร อ่า รถขุดตัวหน่อยนะคะ ตัว
เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสามค่ะ
ตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่จ๊ะ
ร้าน
<laughs>
สำหรับค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น เค เอ็กซ์ นะคะ ศูนย์สามสาม นะคะ ราคาตัวรถนะคะจะอยู่ที่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันค่ะ
อืม ตัวนี้นะคะทุกคน ก็คือนอกจากรถคุณเรามีอะไรอีกไหมคะ ไหนละ
รถขุด รถเกี่ยวแล้วนะคะ แทรกเตอร์แล้ว ผลิตภัณฑ์ของเราจะมีรถดำค่ะ แต่รถดำจะไม่มีโชว์ รถดำนาใช่
อ๋อ รถดำจะไม่มีโชว์เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือถ้าเกิดลูกค้าอยากจองนี้ก็คือ
มีสินค้าส่งค่ะ แต่ว่าต้องจองเพราะว่าทางร้านไม่มีโชว์
ค่ะอ๋อ ต้องจอง โอเคค่ะ แบบนอกจากแบบอุปกรณ์รถแล้ว เครื่องจักรแล้ว มีพวกอะไร อ่า ผานเสริมผานอะไรไหม
มีค่ะ
มีค่ะร้านจะอยู่
พวกผานพวกโรตารี่จะอยู่ด้านหลังด้านนอก
ด้านนอก
อ๋อ
เดี๋ยวพาลูกค้าไปชมก็ได้ค่ะ
โอเค ไปค่ะ
ได้
เออ เนี่ย เซลล์เราน่ารักมากๆนะคะ พาเดินชมนะคะ
นอกจากนั้นเราก็จะมีศูนย์ซ่อมด้วยนะคะ
ศูนย์ซ่อมอ๋อ
ศูนย์ซ่อมรถให้ลูกค้า
ศูนย์ซ่อมรถให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ก็จะมีช่างประจำศูนย์ค่ะ
ก็จะมีช่างหน้าตาดีนะคะ อยู่ด้านนู้นนะคะ
หน้าตาดีจริงไหมจ๊ะ เราจะซูมนะคะ <laughs>
จากราคาก็จะยาว
ไปค่ะ นี่นะคะทุกคนอ้าวพี่อะที่จอดแถวๆเนี่ยคืออะไรจ๊ะ
อ๋อหมายถึงรถตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถที่พร้อมส่งค่ะ
ใช่ค่ะ พร้อมส่งอ๋อ
พร้อมจัดส่ง
ใช่
พร้อมจะส่งใช่ไหมจ๊ะ
เราจะส่งให้ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วอันนี่นี่นี่อันนี้แปลกไม่เคยเห็น ไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นเห็นอยู่แต่ว่าแบบนานๆทีเห็นเนี่ยคือ
อ๋ออันนี้จะเป็นรถบุ้งกีค่ะ
รถบุงกีคือประโยชน์ของ
ใช่
ตักมันค่ะตัวนี้ใช่ค่ะมันสำปะหลัง
ตักมันอ๋อตักมัน แล้วไอ้ที่ถังข้างหลังนี่คือ
ตักข้าว
คืออะไรเนี่ย
ตัวไหน
อันนี้คือเป็นตัวถ่วง
อันนี้คือตัวถ่วง
ตัวถ่วงเฉยๆอ๋อ
ใช่ค่ะ ไม่ให้หน้ามันลอยเวลาที่เราตักของ
ตัวถ่วงเฉยๆนะคะ นอกจาก
ส่วนคันด้านในก็จะเป็นนู่นรถคีบอ้อยค่ะ
รถคีบอ้อยอ๋อตัวนี้ก็คือตักมัน
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็คือคีบอ้อยนะคะ ทุกคน
คีบอ้อยคีบไม้ยูคา บางคนเขาแบบรับซื้อไม้ยูคาอะไรเงี้ยเขาก็เอาแต่เอาตัวนี้ไปไปคีบให้ใส่รถใช่ค่ะ
ไปคีบเนาะ อืม ก็คือครบ
ค่ะ ตัวถัดไปจะเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ลืมแนะนำก็คือจะเป็น เอ็ม ยู สี่เก้า
เอ็มยูสี่ข้าว
นี่นะคะที่เดินหาเมื่อกี้เอ็มยู
ของรุ่นเอ็ม
อ๋อ
ยูจะมีสองรุ่นด้วยกันค่ะ
สี่เก้า
เอ็ม ยูมีสองรุ่น
ก็จะมีเป็น เอ็ม ยู สี่เก้า แล้วก็ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
อ่า มี เอ็ม ยู สี่เก้านะคะทุกคน
ค่ะ
นอกจากอ่ารถแล้วก็มีพวกผานเสริมไหมอะพี่อุปกรณ์เสริม
อุปกรณ์ใช่ไหม
อ่า ใช่เขาเรียกว่าอุปกรณ์เสริม
ด้านนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้านนี้นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดนั่งพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ
โรตารี่
ทุกคน
โรตารี่ฐานค่ะ
มีแต่ลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็ผานเนาะ
นี่ค่ะ ตัวเล็กน่ารักค่ะ
ตัวเล็กน่ารัก
อันนี้จะเป็นสำหรับของรุ่น บี ที่ใช้ตีในร่องอ้อยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ตีในร่องอ้อยเนาะทำทำอ่าทำรุ่นอ้อยเนาะ
ทำร่องอ้อย ทำรุ่นมัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไปเอ่อใช้งานได้หลากหลายขึ้น คือร่องข้าวโพดก็ทำได้ค่ะพรวนดินในร่องข้าวโพดอะไรเงี้ยปลูกผัก
อืม
ตีแปลงผัก
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
และอันนี้คืออะไรเนี่ยพี่
เครื่องปลูกมัน
เครื่องปลูกมันนะคะอ่า
ใช่ค่ะ ประหยัดแรงงานคน
ใช้คนเสียบข้างบนหนึ่งคน
อืม อันนี้คือหนึ่งคนแล้วก็อันนั้นคือก็ใส่ปุ๋ยได้ด้วยนะคะ ทุกคน
ใช่ค่ะ อันนั้นจะเป็นเครื่องฝังปุ๋ย
ใช่ เครื่องฝังปุ๋ยได้ด้วยก็คือ เนี่ยคูโบต้าเรามีครบทุกอย่างเลย
ครบจบที่เดียวค่ะ
อ่า ถ้าเกิดมีแบบ เอฟ ซี สนใจอีกนะคะ ก็ติดต่อได้ที่
คูโบต้านันตพันธ์ค่ะ
คูโบต้านันทพันธ์ค่ะ
สาขาโชคชัยนะคะ
เบอร์โทรติดต่อนะคะ
ศูนย์สี่สี่ค่ะ สี่เก้าหนึ่งห้าศูนย์แปดค่ะ
สี่เก้าหนึ่งห้าศูนย์แปดค่ะ
ค่ะ นอกจากฐานเป็นที่เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ อันนี้เราจะมีเป็นเครื่องอัดฟางค่ะ
เครื่องอัดฟางใช่ไหมจ๊ะอ๋อ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้
เครื่องอัดฟางคูโบต้าเอชบี
อันนี้
หนึ่งสามห้า
อันนี้ประมาณ
สี่แสนสามหมื่นห้าพันค่ะ
อ๋อ
รับประกันหนึ่งปี
รับประกันหนึ่งปีใช่ไหมจ๊ะ อืม ก็คือแบบครบเครื่องนะคะทุกคน
มีทุกอย่าง
ฟัง
มี
ค่ะ
กล้อง
ทุกอย่าง เกี่ยวกับการเกษตรนี่คือมีทุกอย่างครบชุด
ครบเครื่องเรื่องเกษตร
อ่า ครบเครื่องเรื่องเกษตรนะคะ ทุกคนก็เซลล์น่ารักมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
พาเดินอ้อมนะคะ แดดกระโรดนะคะไม่ใช่อะไร
เดี๋ยวจะพาไปตากแดดทางนู้นอีก
ไป ไปค่ะ
ไปไป
ไปเลย ตามพี่เข้าไปนะคะไป
มาดูอุปกรณ์ต่อพ่วงกันนะคะ
อ๋อเพียบเลย
ก็สำหรับรถทุกรุ่นเลยค่ะ ตั้งแต่รุ่นเล็กนะคะ รุ่น D รุ่น L นะคะ แล้วก็ M U M นะคะ
เอ็มยู
อุปกรณ์ต่อพ่วงทุกไซส์ทุกขนาด
ทุกไส้ทุกขนาดนี่คือใครจองปุ๊บไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บรับรถเลยนะคะ ไม่ต้องรอ
ใช่ค่ะส่งเลยค่ะ
ส่งเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนก็เยอะมาก
ผานโรตารี่นะคะ ผานพรวนผานบุกเบิกนะคะโรตารี่ อาร์ แซด นะคะ ตัวนี้ตีดินแห้งนะคะ
ตีดินแห้ง
อาร์ แซดหนึ่งแปดศูนย์ค่ะ
อืมใดๆก็คือครบเครื่อง
ค่ะ
เรื่องการเกษตร ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกคนก็คือแบบครบจริงได้จริงนะคะ
ส่วนพวกอุปกรณ์นะคะ ก็จะรับประกันอยู่ที่ หก เดือนนะ
หกเดือนอ๋อโอเคค่ะทุกคน นี่นะคะ ฝากไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย พี่ๆน่ารักมากๆเลย